วิถีชีวิตหนึ่งวันของแม่ค้าเฟรนช์ฟรายสายครีเอเตอร์ตื่นมาสร้างภูมิคุ้มกันหัวใจก่อนเข้าสู่โลกออนไลน์จ้า สายครีเอเตอร์ตอนเช้ามาก็ฝึกโยคะ ให้จิตโฟกัสแข็งแกร่ง เพราะว่าเส้นทางออนไลน์มันคือการเดินทางแบบมาราธอน ถ้าไม่แกร่งจิตใจไม่แข็งแรง กับความคิดของคนบนออนไลน์กับคอมเมนต์ลบต่างๆ อ่อนแอก็แพ้ไปจ้ะเส้นทางนี้ ตื่นมาโฟก็เลยต้องสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องฝึกโยคะโฟกัสตัวเองโฟกัสที่เจตนาดีของเราว่าเราทำเพื่ออะไรเนาะเพื่อนๆสายครีเอเตอร์นะคะ เอ่อเส้นทางออนไลน์มันมี dark side มันมี มุมมืดของมันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ในหนึ่งวันวิถีชีวิตของโฟแต่ละวันตื่นมาสิ่งแรกที่โฟทำคือฝึกโยคะก่อนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหัวใจก่อนเข้าสู่โลกออนไลน์ก่อนจะทำสิ่งอื่นๆนี่คือภารกิจ ใน ช่วงแรกนะคะภารกิจแรกที่ทำตื่นขึ้นมาก็ฝึกโยคะก่อนเลยจ้ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่การเขียนแล้วค่ะในตอนเช้าตื่นมา ก็ งานอีบุ๊กเป็นงานที่โฟทำอยู่ในตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเรื่องของงานเขียนพอฝึกโยคะจิตใจผ่อนคลายสบายแล้วก็เข้าสู่ การเป็นโมเมนต์ของนักอยากเขียนนักเขียนอะไรก็ว่าไปนะคะพอหลังจากที่เขียนอีบุ๊กนะคะเสร็จแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการไปเดินผ่อนคลายไปสูดอากาศแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่าโฟทำงานเป็นแม่ค้ามันอยู่แต่หน้าเตาอยู่แต่หน้าครัวเพราะฉะนั้นแล้ว การออกไปสูดอากาศสดชื่นนะคะในตอนเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เดินออกกำลังกายได้ชื่นชมกับบรรยากาศในตอนเช้านะคะ ในช่วงเวลานี้แหละก็จะเป็นช่วงเวลาที่โฟก็จะใช้เวลาในการอัดคลิปวิดีโอเป็นเป็นการอัดคลิปสั้นนะคะตัดหัวคลิปท้ายคลิปนะคะพอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ เอาเอามาพอเวลาเรามีเวลาเราก็เอามาตัดคลิปนะคะมาตัดมาต่อ หลังจากนั้นก็เข้าสู่โหมดของการเป็นแม่ครัวแล้วค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเข้าสู่ขั้นตอนของการเตรียมอาหารทำอาหารทำซอสเฟรนช์ฟรายทำ ปัดกวาดเช็ดถูนะคะช่วงเวลานี้โฟก็จะใช้ช่วงเวลานี้แหละค่ะในการเรียนภาษาแต่ว่าในช่วงนี้ก็จะค่อนข้างห่างจากเรื่องของการเรียนภาษาไปนิดนึงเพื่อนๆเพราะว่ามันทำหลายสิ่งหลายอย่างก็จะใช้เวลาช่วงนี้ในการ สอนภาษาน้องหมูด้วยค่ะ เพราะว่าชีวิตเรามันมีหลายบทบาทเนาะเพื่อนๆพยายามที่จะ ทำให้ได้หลายๆอย่างใช้เวลาให้มันคุ้มค่าเพราะว่าคือเอ่อเราทำหลายอย่างเราอยากทำหลายอย่างเรามี กิจกรรมมีความชอบมี passion มีความหลงใหลในหลายหลายๆอย่างเนาะแต่หน้าที่การงานบทบาทชีวิตในชีวิตประจำวันของเราก็ต้องทำเนาะก็ในช่วงนี้นะคะโฟก็ เตรียมของเตรียมอะไรก็จะใช้เวลาในช่วงนี้แหละเออฟังภาษาเรียนภาษาไปด้วยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะ แต่ละคนก็ทำหน้าที่ของใครของมันนะคะคุณแพทริกก็จะ ทำหน้าที่กวาดถูนะคะส่วนน้องหมูเองก็ช่วยนะคะทำนะทำอาหารของเขากินนะคะแล้วก็ ช่วยปัดกวาดเช็ดถูนะคะจัดข้าวจัดของเวลามีของมาส่งเพื่อนๆงานในร้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจุกจิกนะคะแต่ว่าโชคดีที่ว่าคือช่วงเนี้ยมีมีน้องหมูมาช่วยเนี่ย โฟเองก็มีเวลาเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าน้องช่วยได้เยอะนะคะช่วยทอดเฟรนช์ฟรายช่วยเตรียมของทำอาหารเขาก็ทำได้นะคะ แล้ว พอหลังจากนั้นนะเพื่อนๆพอเตรียมข้าวของเสร็จมันก็จะเป็นช่วงเวลาของการขายของแล้วค่ะในช่วงระหว่างการขายของ ในช่วงกลางวันก็มีวันยุ่งบ้างนะคะวันว่างบ้างนะคะแต่ว่าก็สลับกันไปเนาะ พอสิ้นสุดวันก็ต้องมาผ่อนคลายกันบ้างแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> จิบไวน์สักนิดนะคะในแต่ละวันเนี่ยโฟก็จะชอบดื่มไวน์แดงนะคะแต่ว่าก็คือดื่มเพื่อเป็นกระสายเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆเพื่อสุขภาพเพื่อการผ่อนคลายเนาะ ชีวิตแม่ค้าคนที่ทำงานในร้านอาหารเนี่ยเพื่อนๆมันท้าทายมัน challenge นะมันจะมีช่วงเอ่อ moment ที่แบบว่ามันจะ peak ๆช่วงยุ่งๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆมันมันมี moment ของความเครียดความกดดันทำงานภายใต้ความกดดันแต่ว่ามันโฟมองว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ดีนะมันทำให้เราเรียนรู้ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ธุรกิจเนี่ยมันมันสอนการใช้ชีวิตในหลายๆอย่างนะคะก็ นี่แหละชีวิตของโฟในในในหนึ่งวันเพื่อนๆวิถีชีวิตหนึ่งวันทำหลายสิ่งหลายอย่างนะอย่างที่บอกนะคะตามคอนเซปต์ของ อีบุ๊กก็เขียนเฟรนช์ฟรายก็ขายงานออนไลน์ก็ทำจ้ะ เพื่อนๆชีวิตเรามันก็แบบว่าแต่ละคนก็มีหลายบทบาทเนาะเราไม่ได้ทำอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับว่าเพื่อนๆนะคะ ออนไลน์นะคะที่อยากเข้ามาทำออนไลน์สายครีเอเตอร์นะคะไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหนเราจะทำงานอะไรนะถ้าเรารักเราชอบเราก็สามารถหาเวลาทำมันได้เสมอชีวิตเรามันมีหลายบทบาทใช้ให้คุ้มเพื่อนๆเกิดมาหนึ่งชีวิตนะคะสำหรับตัวโฟเองเนี่ยมองว่า การได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะหารายได้หลายทางมันก็ดีกว่าทางเดียวแล้วการลองทำอะไรใหม่ๆลองทำอะไรแบบว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็สร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตนะคะเพื่อนๆเราทำเป็นหลายอย่างมันทำให้เราอะมี ทางเลือกหลายทางในชีวิตด้วยนะคะอาชีพนี้ไม่อยากทำเราอยากเปลี่ยนมาทำอีกอย่างนึงนะคะหารายได้หลายๆทางมันก็ดีกว่าหารายได้ทางเดียวชีวิตมีหลายบทบาทนะคะเกิดมาหนึ่งชีวิตแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มกับเพื่อนๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะออนไลน์สายครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ